ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทาโรตนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ดวงเศรษฐีคนใหม่ในวันหวยออกนะครับ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 2 มกราคมพุทธศักราช 2568 นะครับ ชาวราศีกรกฎนะครับ ลองดูนะว่าจะมีดวงดาวไหนนะครับดลจิตดลใจให้คุณปิ๊งแวบนะครับ ถ้าชอบก็บริหารจัดการได้ ถ้าไม่ชอบก็อยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆ ฟังเพลินๆนะครับนะเผื่อไปตรงสำนักไหนบ้างนะอันนี้ก็เป็นลักษณะของการสุ่มนะครับ ก็ถ้าโดนจิตโดนใจก็บริหารได้ ถ้าไม่ได้โดนจิตก็อยู่เฉยๆเนาะไม่ต้อง ทำอะไรนะครับอ่ะนะครับก็นะครับชาวราศีกรกฎนะพระจันทร์มาก่อนเลยนะครับ ดาวพระจันทร์ นะครับ แล้วก็ดาวพระศุกร์นะกับดาวพฤหัสนะครับ แล้วก็ดาว โอ้ดาวเบิลเลยนะครับ นะดาวพุธ ดาวพุธดาวพุธดาวเบิลนะครับ แล้วก็ดาวพุธกับดาวพระอังคารนะครับ นะต่อไป นะครับ ดาวพระเสาร์กับดาวพระจันทร์นะลองดูนะว่าชอบอันไหนนะครับ แล้วก็นะครับดาวพระพุธนะครับกับดาวพระเกตุ นะลองดูนะครับ แล้วก็ดาวนะครับพระราหู นะครับลองดูนะครับนะดลจิตดลใจนะถึงบริหารจัดการนะถ้าไม่ดลจิตก็นะครับอันนี้เป็นการสุ่มนะครับนะอันสุดท้ายนะครับ พระจันทร์กับพระเกตุนะครับนะอ่ะนะครับก็หวังว่าชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับจะเป็นเศรษฐีคนใหม่ในวันหวยออกนะครับ